แกล้งด่ากัน
สวัสดีค่ะ เอ๊ะถุงนั้นไปไหนคะ
แป๊บหนึ่งหนูกินขนมก่อนแล้วค่อยพูด
ครับ
กินขนมแป๊บหนึ่ง
สวัสดีค่ะทุกคน
ครับนี่แหละครับผมถึงบอกพี่น้องประชาชนไงนะครับที่ผมลงมาบ้านกกอกก็คือจะมาเคลียร์เรื่องเกี่ยวกับสื่อมวลชนด้วยนะครับว่าสื่อมวลชนเนี่ยคุณเอาคลิปเขาไปเป็นชั่วโมงแล้วคุณไปเอาคลิปนะครับเขาไปตัดแต่งนะครับทำให้สังคมเข้าใจกันผิดนะครับผมอยากจะถามนิดนึงว่าไอ้จุดที่มันดีเนี่ยมันหายไปไหนหมดนะครับคุณเอาแต่จุดที่คุณแต่งกันขึ้นมาแล้วพูดเนี่ยผมอยากจะถามพวกคุณว่าพวกคุณเป็นสื่อมวลชนเนี่ยคุณเอาหัวใจอะไรนะครับในการที่นำเสนอผมมาสงสัยตรงจุดนี้ผมถึงต้อง ลงมาเองไง ไม่ได้นะครับอยู่ในวงการ สื่อ
สวัสดีค่ะพี่นางงาม สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
จัดไปปู่ชอบมาก ตอนนี้ปู่ไปที่กกอกแล้วนะคะ ตอนนี้ปู่อยู่สกลนครนะคะ
ใช่ครับผมบอกให้นะครับพี่น้องประชาชนคนไทย60นะครับ67ล้านคนหรือ70ล้านคนเนี่ยนะครับผมประกาศบอกตรงนี้เลยว่า
สวัสดีค่ะน้องแอ
พี่น้องทุก
นสวัสดีจ้าสวัสดีพี่นางงามอีกรอบ
คนไม่มีใครตัดสินใครได้
หนึ่งนะคะ
ทุกคนมีความดีอยู่ในตัวทุกคนมีความเลวอยู่ในตัวของทุกคนอยู่ที่ว่ามันจะทำหน้าที่ตรงไหนได้มากกว่ากันระหว่างการทำความเลวกับการทำความดีนะครับเพราะมันอยู่คู่กับมนุษย์อยู่แล้วนะครับแล้วคุณเอาตรงไหนไปตัดสินเขาอะนะครับผมถามพี่กิ้งกือตอบผมได้ไหมคุณเอาอะไรไปตัดสินเขาว่าเขาเป็นคนไม่ดีคุณเอาอะไรไปตัดสินนายวิชัยนะครับนายชัยพลวิภาเนี่ยนะครับป้าแตนเนี่ย
นุชหนึ่งสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะนุชหนึ่ง อันแน่ละไปวันไหน
นะครับสองคนนี้คุณเอาอะไรไปตัดสินว่าเขาเป็นคนไม่ดีคุณเอาอะไรไปตัดสินว่าเขาเป็นฆาตกร
แอนล่ะไปวันไหน
ขนาดผบ. ตร.ยังไม่กล้าแล้วคุณน่ะเป็นใคร
ไป ศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้านะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่จะใกล้ๆสิ้นเดือนนะคะ
คุณตอบผมได้ไหมอะนะครับ ผมถึงจะถามนี่ไงเจอคุณซึ่งหน้าผมก็จะถามว่า คุณมีอำนาจอะไรอะ ใครเป็นคนตั้งคุณขึ้นมานะครับไอ้สมาคมของคุณเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่ตะวันด้วยนะคะ
นะครับอุปโลกนะครับ อุปโลกนะฮะ บอกผมสิว่าทำแล้วไม่ได้เงินนะ บอกผมสินะครับคุณกล้าสาบานกับผมไหมล่ะ ผมก็ชอบเหมือนกันน่ะคุณกล้าสาบานหรือไหมที่คุณไปยุ่งในทุกๆเรื่องเนี่ยคุณบอกผมสิว่าคุณไม่ได้ตังค์ บอกผมได้ไหม มาสาบานกันก็ได้นี่ต่อหน้าพ่อแก่ นะครับหรือเอาต่อหน้าเยซูเลยไหม หรือจะเอาต่อหน้าอัลเลาะห์นะครับ จะเอาแบบไหน นะครับคุณกล้าสาบานไหม ศักดิ์สิทธิ์อ่ะ คุณบอกผมสิว่าคุณเนี่ยที่คุณลงไปเดินอยู่เนี่ยคุณไม่ได้ตังค์เลย บอกสิบอกกับสังคมได้ไหมอ่ะ นี่ครับ ก็คนเรามันก็รู้เหลี่ยมกันอยู่เข้าใจป่ะ ปกติถ้าคุณไม่ไปยุ่งนะครับกับประชาชนมากเกินกว่าขอบเขตผมก็ไม่กระโดดลงมาหรอกผมก็ให้ความเคารพคุณรุ่นพี่อยู่แล้ว เข้าใจป่ะแต่ครั้งนี้มันเกินไปครับถ้าสมมุติเป็นครอบครัวคุณโดนลุมอย่างนี้บ้างอะนะครับ ขนาดผมเนี่ยไม่ใช่ญาติพี่น้องนะครับนายชัยพลวิภานะ ผมไม่ใช่พี่น้องแกผมเป็นประชาชนผมยังคิดเลยถ้าเกิดกับครอบครัวผมนะผมบอกให้นะคุณไม่ได้มีมานั่งยืนหายใจอยู่อย่างนี้หรอกผมบอกให้ผมจบทีเดียวเลยคนละลูก แค่นั้นแหละ นะ ถ้าเป็นครอบครัวผมนะครอบครัวผมเป็นแบบนี้อยู่แล้วเข้าใจว่าคนละลูกไปเลยมึงลูกหนึ่งกูลูกหนึ่งจบนะครับไม่ต้องไปนั่งเถียงให้ชาวบ้านเขามาเอาเป็นเยี่ยงอย่างด้วย
ขอบคุณค่ะพี่ตะวันแวะมากดไลค์ค่ะแล้วไปนอนต่อนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยเนาะ
อับอายขายขี้หน้า
นอนดึกจังพี่นางงามบอกนอนดึกจัง ค่ะ
ใช่ครับ คือมันเป็นแบบนี้ครับพี่น้องประชาชนฟังไว้เป็นประสบการณ์เลยนะพี่น้องประชาชนฟังผมไว้นะคลิปเนี่ยเราอัดขึ้นเนี่ย นะครับ ผู้สื่อข่าวเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า สื่อมวลชนจิตอาสาสื่อมวลชนแบบท้องที่ก็คือเขาจะอัดอะไรเงี้ยนะครับคือก็อัดไป1 ชั่วโมงเนี่ยนะครับคือ1 ชั่วโมงเนี่ยเขาเอาจากเราไปเนี่ยนะครับแล้วเขาก็เอาส่งขึ้นช่อง
บ๊ายบาย
นะครับช่องก็เอาไปตัดครับ
พี่ตะวันบ๊ายบายค่ะฝันดีค่ะราตรีสวัสดิ์นะคะ
เอาไปตัดไงแล้วก็มานั่งคิดว่า มโนมานั่งมโนเองไอ้พุทธาไอ้พุทธาตัวดีเลยนั่นน่ะ อย่าให้เจอ
คนโสดนอนเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ค่ะพี่นางงาม
นะครับพุทธาตัวดีเลยนะพุทธา อย่าให้เจอแกตัวการเลยนะครับสมองดีนะใช่ไหมระวัง เอาไปตัดครับนะครับ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดนะครับเห็นไหมเวลาไอ้นั่นเสร็จปุ๊บตูมอะไรที่มันจะทำให้สังคมขี้คายเขาจะดับ เห็นไหมเขาจะตึ๊ดนะครับที่จริงแล้วเป็นคำที่ขี้คายให้สังคมได้รู้ต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุแต่พวกไม่เอานะไม่เอาต้นเหตุมานะครับท่านเขาไม่เอาต้นเหตุมาเขาเอาตรงที่แบบจุดไคลแม็กซ์ที่เอามาหลอกสังคมได้ เถียงผมไหมล่ะ เอาคลิปจริงๆมาเปิดแข่งกันไหม นะครับเอาไหมเอาคลิปต้นฉบับมาฟังไหมว่าก่อนที่เขาจะพูดประโยคนี้ที่สื่อเอามาออกอะทำไมเขาถึงพูด เอาไหมอะ กล้าชนกับผมไหมสื่อไหนก็ได้มานะครับอยากจะลองเหมือนกันนะครับคนอย่างผมไม่ได้มีสื่อผมก็ยืนอยู่ได้เพราะว่าผมเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ผมเนี่ยพ่อแม่ให้ข้าวกินนะครับไม่ได้บอกผมว่าเฮ้ยกินข้าวเสร็จแล้วมึงจะต้องไปออกสื่อนะไม่มีนะครับปู่ย่าตาทวดผมก็ไม่ได้ นะครับพวกผมกินข้าวอยู่กันแบบประชาชนหาเช้ากินค่ำ นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะนะทำอะไรอ่ะนะเห็นหัวประชาชนหน่อยนะและอีกอย่างหนึ่งอย่าอ้างเลยทำเพื่อประชาชนทำเพื่อประเทศชาตินะ ถุยนะครับจะบอกให้ไอ้สโลแกนที่หลอกประชาชนน่ะอย่าไปใช้นะ จริงใจหน่อยหัวใจมีหรือเปล่าพวกคุณน่ะ หลายวันฮะนะครับผมอยู่ยาวอ่ะนะครับอยู่จนกว่าพูดง่ายๆฮะ พี่ๆน้องๆสื่อจะได้เข้าใจสักทีไง พี่ๆน้องสื่ออ้างออกมาว่าผมมาทำงานผมมาทำหน้าที่ของผม นะตินะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถามนะถ้าผมเจอคุณเดี๋ยวผมถามคุณด้วยคุณบอกว่าคุณมาทำงานใช่ไหมโอเคทำงานไปทำแต่นี่หน้าบ้านฉันไม่จำเป็นต้องมาเหยียบนะเดี๋ยวจะโดนบุกรุก นะเข้าใจไหมเข้าใจตรงกันนะคุณพูดเองนะคุณบอกว่าคุณทำงานถูกไหม หน้าบ้านลุงพลอย่าเข้าไปเหยียบ นั่นมันเป็นสถานที่ส่วนบุคคลที่คุณไม่มีสิทธิ์ตามพรบกฎหมายหรือตามรัฐธรรมนูญนะฟังฮะเดี๋ยวรู้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้พวกแบบหัวหมอเนี่ยเก่งๆเนี่ยนะครับอยากเจออย่างเงี้ยมันได้ปัญญาดีไม่เอาผมไม่ไปทะเลาะหรอกไอ้คนที่แบบไม่มีความคิดอย่างไอ้กิ้งกือเนี่ยนะครับคนไม่มีสมอง นะครับไม่ลบตบมือจะแพ้จะชนะไม่เป็นไรขอให้ได้ความรู้เขากลับมา ชอบแบบนั้นมากกว่า นะครับ ผมทะเลาะกับบัณฑิตผมยังได้วิชากลับมานะถ้าผมทะเลาะกับควายกับกิ้งกือนะไม่ได้อะไรเลย นะครับมันไม่ได้
ครับพี่อตาล
นะครับ อะไรนะในที่ไม่เต็มบาทนะครับ
พอดีเปิดมาเจอพี่มุก
มาเจอผมไม่เกินบาท
ปู่มุนีเลย
ไอติอะไรนะไอติไม่เต็มบาทผมเนี่ยนะครับเกินบาท
มันมีสมองคิดมันก็คิด มันก็ดีสิ
คู่กันได้
<laughs>
นะครับ ผมนี่เกินบาท บาท 50โอ้ยหายอีกแล้ว
<laughs> มีฮามีฮามีฮา
หายอีกแล้ว บอกแล้วอย่าพูด บอกแล้วอย่าพูดพูดแล้วเดี๋ยวพาหา
<laughs>
หัวเราะเบาๆนะเดี๋ยวข้างบ้านสงสัย อะไรนะ อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะดังนะครับเดี๋ยวข้างบ้านสงสัยนะครับ ยังไงล่ะบอกแล้วอยู่ไปอยู่มาทีนี้งามไส้เลยอะไรนะฉายาอะไรนะติไม่เต็มปาก
<laughs>
ตัวละครแต่ละคนนี่มันมีฉายามากันหมดเลยนะ ส่วนไอ้นักประกาศข่าวอะไรพุทราเชื่อม
<laughs> คุณแอนหัวเราะซะเต็มหลอด
หวานตลอด
<laughs>
พุทราเชื่อม
ปู่บอกแอนหัวเราะเบาเดี๋ยวข้างห้องนอนไม่หลับ <laughs>
ไฟ เอาภาพขึ้นสิเลื่อนไปหน่อยนะครับ
นี่พี่โอตานี่ดีนะไม่มีมะม่วงมากินด้วยอะ
ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้
ถ้ามีมะม่วงมากินแล้วเป็นเรื่องเลยนะ
เขาชื่อฝ้ายคนที่ชื่อฝ้าย นะครับ ฝ้ายเอาภาพขึ้น
<laughs> ตลกตลกปู่ <chuckles>
จะรีบไปกันไหน ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ จริงนะฮะคุณฝ้าย
<laughs> อืม
แต่ละคน มีฉายากันหมดแล้วนะ
<chuckles>
หัวล้านเนี่ยโอ้โหแต่หัวล้านเยอะที่สุด ทะแนะ
ทะแนะ
นะครับทะแนะอุจจาระนะครับโอ้โหเยอะสุดเลยนะทะแนะอุจจาระกิ้งกือนะครับ ทะแนะนี่ประชาชนมอบให้นะครับทะแนะ
มีแต่พุทราเหรอ <laughs> บ่ต้องกินเลยเด้อคืนนี้
นะครับ ส่วน นะครับอุจจาระนะครับ นะครับอุจจาระเฮ้ยไม่ใช่เด็กประชาชนอีกแหละผมมาทีหลัง
<laughs> กินได้ไหมอ่ะ
นะครับแล้วก็กิ้งกือนะครับพิทักษ์
พี่โอตาลให้น้องแอนกินได้ไหมอ่ะ นะคะให้กินได้ปะ
ตัวละครแต่ละคนนะครับแต่ตัวละครอย่างลุงพลเหมือนเดิมนะครับก็ยังเป็นลุงพลในชัยพลอยู่นั่นแหละเหมือนเดิมนะครับแต่พวกนี้เปลี่ยนหมด
อืม <laughs>
นี่เหรอยังอ่านไม่ออกอีกเหรอว่าสังคมเขาเอาหรือไม่เอายังอ่านไม่ออกกันอีกเหรอ นะครับนี่ยังอ่านสังคมไม่ออกถามจริงๆเหรอ มีสมองเอาไว้ใส่ขี้เลื่อยหรือเปล่า
<laughs> โอ้
จริง
ยปู่
ก็คุณดูเนี่ยคุณดูนะผมให้พี่น้องประชาชนดูและคิดตามผมนะตั้งแต่ต้นเรื่อง นะครับ นะครับตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับลุงพลมานายชัยพลนะครับก็ยังอยู่แค่2ชื่อนะครับแต่พวกนี้มาเปลี่ยนชื่อหมดเลยนะครับแม้แต่บ้านที่เคยอยู่นะครับจะกลายเป็นอำมหิตอัมพาต
อืม <laughs>
พี่น้องลองคิดดูดินี่ยังไม่รู้ยังอ่านสังคมไม่ออกเองว่าเขาไม่เอานะครับไม่สังเกตเหรอนะครับขนาดบ้านที่ตัวเองอาศัยกินอาศัยอยู่เนี่ยนะครับเป็นที่ทำมาหากินก็ยังเรียกอัมพาต อำมหิต
<coughs>
ยังไม่สังเกตเลยเหรอ นะครับโอ้โหตายแล้วนะครับมันน่าจะรู้แพ้รู้ชนะกันไปตั้งนานแล้วนะ นะครับอะไรนะกิ่งกือโต๊ะสากนะครับ เอาจริงไหม
เดี๋ยวมานะครับถ้าไม่หลับก่อน
อะไรนะขาดสลึงเดียว
อ๋อค่ะได้ได้ได้
นะครับ
ดูอยู่เหมือนกันค่ะน้องแอนกดแล้วจ้าขอบคุณค่ะพี่บุญเรือนน่ารักมากเลย
นักข่าวสติไม่เต็มบาท
นะคะ
ก็ดูไม่ต้องหรอกนะครับแค่คำถามครับพี่น้องประชาชนครับ
พอดีพอดีเปิดมาไลฟ์ก็เจอปู่เลยก็เลย
แค่คำถามอะ
<laughs> บอกปู่จัดเลยปู่จัด
ถามจริงๆมันเอาสมองโซนไหนคิดเวลาที่จะถามเขาเนี่ย นะครับ นะครับมันถามโดยที่ตัวมันเองก็ไม่คิดว่าเขาจะตอบแบบนั้นการที่จะพูดออกไปเนี่ยต้องดูเขากลับมาด้วยนะว่าเขาจะตอบกลับมายังไง นะครับเล่นไปพูดอย่างนั้นก็อย่างที่บอกแหละก็จงอยู่แบบไม่เต็มบาท
สะใจอ่ะเออใช่ปู่พูดแบบโอ้โหสะใจมากเลยนะ
นั่นแหละ
<laughs> ยิ่งทนายสมเกียรติด้วยนะคะ
นะครับ ถามแบบไม่เต็มบาทแล้วก็จะอยู่แบบไม่เต็มบาทนั่นแหละ
เดี๋ยวทนายสมเกียรติพูดโอ้โหแบบ สะใจเลยอ่ะนะ ดีจ้าสาวแอนค่ะสวัสดีค่ะพี่บัวหลวงมันตะด้วยนะคะพี่มาและพี่แนนซี่
เอาฮาหรือเปล่าผมก็ยังงงนะ ผมก็งงคนจริงๆนะปู่ไม่ใช่ปู่ว่าปู่บ้าแล้วนะครับเจอไอ้พวกนี้ปู่ต้องแบบโอ้โหยอมใจตรงนี้ แล้วก็อย่าไปหาทำ
เพราะปู่บอกว่าปู่มาอยู่ยาวอ่ะ
ครับผม
ตอนนี้พักอยู่ที่สกลนครนะ ปู่มาอยู่ยาวอยู่จนกว่านักข่าวจะบอกว่าโอเคโอเค
ครับโอเคนะครับก็ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มแล้วเนาะนะเดี๋ยวปู่ขอนะครับกลับลานะครับพี่น้องประชาชนก่อนเนาะ
เออปู่จะลงไลฟ์แล้ว
นะครับพรุ่งนี้จะได้เตรียมแคตตาล็อกแล้วว่าทีมงานก็ไปนอนกันหมดแล้ว นะครับก็นะครับขอบพระคุณมากนะครับที่กดแชร์ให้นะครับขอบพระคุณทุกการกดติดตามกดกระดิ่งนะครับขอบคุณทุกไลค์นะครับและข้อคิดดีๆนะครับพี่น้องทุกคนเปรียบเสมือนครูนะครับให้ปู่ได้รู้นะครับว่าทุกคนนะครับให้ปู่ได้เข้าใจว่า
พี่แนนซี่บอกสวัสดีค่ะน้องแอนกดไลค์ให้แล้วนะคะ
สังคมใบนี้ นะครับ มันสามารถที่จะแก้ไขได้
เห็นอยู่ช่องทนายแวะมาไลฟ์ไว้จัง
นะครับในทุกเรื่อง
แวะไปกกอกฝันดี
อุปสรรค นะครับมีไว้ให้แก้ไข
ค่ะ นะคะ
นะครับไม่ใช่มีไว้หนีนะครับ ชีวิตคนเราเกิดมาไม่เหมือนกันนะครับสภาวะสิ่งแวดล้อมก็ไม่เหมือนกันแต่จงจำไว้นะครับเกิดมาเป็นมนุษย์เราเลือกที่จะเดินเราเลือกที่จะทำได้ครับสิ่งที่ดีๆทำก็เถอะครับแต่สิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำแล้ว ตัวเองทุกข์ทำแล้วนะครับผู้อื่นเดือดร้อน อย่าไปทำครับเนาะฟังนะกิ้งกือนะครับ
กิ้งกือ <laughs> ฟังไว้นะกิ้งกือ
โกนหัวตั้งนานแล้วเนาะไปบวชซะ
กิ้งกือคือใคร
เชื่อผมเถอะนะครับเผื่อจิตใจจะได้มีพระธรรมนะครับหุ้มห่อไว้บ้าง เนาะ
ปู่ลงไลฟ์แล้วนะคะตอนนี้ <chuckles> ปู่บอกว่าฝากไว้นะกิ้งกือ <chuckles>
กิ้งกือคือใคร
โอ้ยหนอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็พบกันอีกไลฟ์หนึ่งนะคะวันนี้นะคะ ก็ <chuckles> เปิดมาพอดีเจอปู่พอดีเลยเนาะเปิดมาพอดีเจอปู่พอดีเลยเนาะ ก็เลยโอ้โหเลยเอามาเปิดให้ทุกคนดูนะ <chuckles> ดีจ้าสาวแอนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ เห็นอยู่ช่องทนายใช่ค่ะไปจีบทนายรัชพลมานะคะเมื่อกี้นะคะ <laughs> นะคะขอบคุณมากเลยกิ้งกือขาหลุดแล้วมั้ง <laughs> พี่ดอนมาแล้วสวัสดีค่ะพี่ดอนธนกฤษ Impossible มาแล้วนะคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณนะคะ จากปู่มุนีครับใช่ค่ะขอบคุณมากนะคะน้องแอนก็เปิดมาจะไลฟ์พอดีเจอปู่พอดีเลยนะคะก็เลย <laughs> เอาปู่ขึ้นมาเอาปู่ขึ้นมาในช่องเลยนะคะพี่บุญรำว่าสวัสดีค่ะอยู่จนเสือหนีค่ะฮ่าฮ่าสวัสดีค่ะพี่ณรงค์พี่ณรงค์บอกว่าสวัสดีค่ะแอนเสียงมหาเสน่ห์ตกบาทแล้วจ้าพี่ดอนนะคะพี่ดอนยังไม่นอนเหรอนะคะขอบคุณมากเลยพี่ดอนนะคะขอบคุณจ้าพี่ณรงค์บอกว่าโดดมาจากปู่มุนีครับ <chuckles> พี่บุญใช่เกิดคนละรูกันคนละฟันนั่นย่อมคิดไม่เหมือนกันพี่ทนายเห็นทนายพูดถึงน้องแอนใช่ค่ะนะคะน้องแอนไปจีบพี่ทนายรัชพลมาค่ะนะคะพี่บุญเรือน <chuckles> พี่บุญมานะคะ <laughs> พี่ทนายตั้มพี่ทนายตั้ม เขายังไม่เห็นน้องแอนหรอกนะคะก็เขาเรียกว่า เดี๋ยวไปเดี๋ยวก็เจอเองแหละเนาะนะคะ <laughs> แซวก็พากันแซวเนาะพี่ทนายรัชพลพี่ทนายรัชพลเป็นคนโสดนะเป็นคนน่ารักด้วยนะคะคนโสดก็คนโสดเราก็โสดแกก็โสดเนาะแกอายุ55 50กว่าน้องแอน40 45ก็โอเคนะเนาะนะจีบพี่ทนายได้ใช่ไหมนะคะพี่จีน้องแอนจีบพี่ทนายได้ไหม <laughs> พี่ทนายเขาจะจีบน้องแอนหรือเปล่าแค่นั้นเองเนาะ เราเขาเรียกว่าแอบชอบข้างเดียวก็พอเนาะนะคะ สวัสดีค่ะพี่นางงามสวัสดีค่ะพี่ประภารัตน์สวัสดีค่ะปู่ด่าโคตรสะใจเลยใช่ปู่นะตอนนี้ลงมาอยู่ที่ ตอนนี้พักอยู่ที่สกลนครแล้วนะคะใครที่ต้องการติดตามเรื่องราวนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวนะคะลุ้นกันเนาะนะคะตอนนี้ปู่เข้ามาช่วยเต็มที่แล้วนะคะแบตใกล้หมดแล้วครับต้องขอตัวนอนก่อนนะคะฝันดีนะคะพี่ดอนธุรกิจ Impossible นะคะพี่ดอนนะคะพี่ดอนอยู่ข้างลุงพลป้าแตนใบนะคะอย่างสม่ำเสมอนะพี่ดอนนะคะฝากลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ นะคะขอบคุณมากเลยนะคะพี่ธนิดาบอกว่ามาปู่จ้านะคะพี่นางงามบอกสวัสดีค่ะพี่ดอนสอนระเบียบ <laughs> พี่ดอนไปชาร์จแบตด้วยเห็นไหม FC เขาก็อยากเจอคุยกับพี่ดอนเห็นไหมพี่ดอนก็จะหมดแบตพี่ดอนอะเด้อทำไมคือจิตใจร้ายแต่น้องแอนแท้เนาะนะคะพี่บุญมาบอกว่าพี่เพิ่งวางสายกับพี่นางน้องนางค่ะอ๋อจ้ะนะคะพี่นางงามบอกสวัสดีค่ะพี่บุญมารวยบุญไม่มาเลยจนต่อไป <laughs> ใครเนาะ พี่นางงามทำไมเจ้าสิพูดจังสีแล้วพี่นางงาม Channel นะพี่บุญมารวยเดี๋ยวคุณนุ้ยจะขึ้นไลฟ์แล้วใช่ค่ะก็ตอนนี้น้องแอนก็รอพี่นุ้ยขึ้นไลฟ์นะคะก็เลยมาขึ้นไลฟ์ก่อนเนาะอุ้ยสวัสดีค่ะพี่ทิพย์พารวยสวัสดีค่ะคุณแอนนะคะก็ตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณดอนคุณดอนพี่ดอนเห็นไหม FC เขาไม่อยากให้พี่ดอนเขาไม่อยากให้พี่ดอนรีบนอนนะพี่ดอนรีบชาร์จแบตเดี๋ยวนี้เลยนะคะนานๆจะมาช่องแอน Channel ครั้งหนึ่งนะคะ มาแล้วก็จะรีบไปรีบไปนอนนะเมื่อกี้ก็ไปช่องพี่ดอน Impossible มานะพี่ดอนบอกว่าขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะเพราะแบตหมด <laughs> พี่ทิพย์บอกฝันดีนะคะฝันดีค่ะพี่ทิพย์นะคะก็ขอให้ฝันดี ตื่นขึ้นมาก็ขอให้พบเจอสิ่งดีๆงามๆเนาะนะคะสวัสดีค่ะพี่ทิพย์ด้วยนะคะ พี่ประภาพันธ์พี่ประภารัตน์บอกว่าติดตามทุกคนเลยจากกระโดดไปมานี่แหละ <laughs> ใช่ค่ะกระโดดนู่นกระโดดนี่ให้กำลังใจกันทุกช่องดีมากเลยนะคะนะคะ ก็อย่าลืมกระโดดไปช่องแอน Channel ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด กิ่งกระดิ่งกระดิ่งดิ่งแล้วก็ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องแอน Channel ก็อย่าลืมนะคะดันดัน 5,000 sub นะคะก็จะมี แจกรางวัล3รางวัลนะคะรางวัลอะไรนั้นไม่บอกค่ะแล้วก็ใครที่เป็น FC น้องแอน ตัวจริงนะคะใครเป็น FC น้องแอนตัวจริงก็จะมีเขาเรียกว่าจะเล่นเกมนะคะจับรางวัล3รางวัลนั่นเองค่ะเล่นเกมนี้นะคะก็อาจจะเป็นสิ่งของหรือว่าอาจจะเป็นเงินก็ได้นะคะก็ไม่บอกเนาะ <laughs> บอกมีปีไตเติ้ลนิดหนึ่งนะคะใครที่เข้ามาช่องแอนทุกวันทุกวันก็จะรู้ว่า คำถามที่น้องแอนจะเก็บไว้นะคะก็คือมาถามกับทุกคนนะคะก็คือชีวิตของเรื่องราวของน้องแอนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาก็อย่าลืมนะคะกดติดตามด้วยนะคะกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่ขวัญเอก Channel สวัสดีครับคุณแอนสวัสดีค่ะนะคะพี่บุญมารวยบอกว่ารวยจนอยู่ที่ปากค่ะนะใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่า จะพูดคำว่ารวยหรือ จนแต่ว่าเราอย่าพูดเองรวยนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราพูดออกมามาจากความคิดนะคะขอบคุณค่ะพี่นางงามบอกว่าสวัสดีค่ะจุนทิพย์นอนดึกจัง พี่ทิพย์บอกว่ามากดไลค์ให้ค่ะบุญมารวยว่าเราต้องบอกว่ารวยไว้ก่อนใช่ค่ะนะคะเหมือนที่พี่นุ้ยบอกให้เราพูดว่ารวยรวยไว้ก่อนนะคะ พี่ทิพย์บอกว่าพี่นางงามสวัสดีค่ะพี่นางงามเนาะพี่ประภารัตน์บอกว่าตามมานานแล้วค่ะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะนะคะเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้น้องแอนจะลงไปหาลุงพลเนาะนะคะก็จะเดี๋ยวไปอยู่กกอกสักอาทิตย์หนึ่งนะคะก็จะได้พบ น้องแอนก็จะได้มีโอกาสได้ไปที่นั่นนะคะเพราะว่ามีโอกาสได้ไปเพราะว่าแต่ก่อนไม่มีโอกาสได้ไปเลยนะคะก็ยังไม่ได้ว่างเนาะนะคะ พี่ประภาคารบอกว่าไม่ได้เขียน ไม่ได้ไม่แต่ไม่ได้เขียนเม้นค่ะ พี่นางงามบอกนั่นนั่นนั่นก็รวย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 ใช่ทุกคนรวยนะคะแล้วก็พี่มาบอก อย่าบอกว่าจนอย่าพูดนะคะ พี่นางงามบอกขอรางวัลที่1ถึง2นะคะขอบคุณมากปู่ลงไหลแล้วปู่ลงไหลแล้วใช่ค่ะเมื่อกี้ปู่พูดถึงเรื่องราวเนาะเรื่องราวที่เกี่ยวกับนักข่าวการเป็นสื่อสัมภาษณ์ต่างๆนะคะเราก็อย่ามีประเด็นอย่าไปเล่น ในเรื่องของก่อความจริงหรือว่าอาจไปใส่ร้ายตีไข่ นะคะเรื่องราวของทำลายชีวิตคนคนหนึ่งนะคะอย่างเช่นลุงพลป้าแตนก็เป็นคนบ้านๆนะคะก็เขาเรียกว่าเป็นคนบ้านๆซื่อๆนะคะอยู่แบบซื่อๆนะคะลุงก็เป็นลุงพลป้าแตนก็เป็น ชาวสวนกรีดยางเนาะปลูกยางเนี้ยนะลุงก็ไม่ได้ เป็นคนรวยนะคะไม่ได้เป็นคนรวยก็เป็นคนธรรมดาเหมือนพวกเราทั่วไปแต่ว่าพอมีเรื่องคดีนี้ขึ้นมาก็มันก็กลายเป็นทำให้ลุงนะคะมีเรื่องของความดังเนาะมีความดังในโลกของออนไลน์และโลกของออกสื่อนั่นเองแล้วก็สิ่งที่จะเข้ามามีผลกระทบมากที่สุดมันก็จะมีฝ่ายหนึ่งที่แบบว่าชอบไม่ชอบบ้างนะคะ มีฝ่ายหนึ่งที่ชอบอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่ชอบนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอะค่ะมีทั้งคนที่เกิดมาบนโลกนี้มันมีทั้งคนที่รักเราแล้วก็ชอบเรามันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องปกติของคนเรานะคะเพราะฉะนั้นเรานะคะเราก็ต้องให้ความยุติธรรมกับคนที่กำลังถูกกระทำเพราะฉะนั้นถึงบอกว่า เราต้องปกป้องนะคะปกป้องคนที่ดีเพราะฉะนั้นการที่เราทั่วประเทศตอนนี้กำลังจับตาจ้องมองนะคะเรื่องราวต่างๆที่ ของลุงพลป้าแตนเองไม่ว่าจะเป็นFC ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น ทุกๆคนนะคะที่อยู่ บนโลกหรือต่างประเทศเนี่ยนะคะ ในเรื่องของลุงเนี่ยดัง ไปถึงต่างประเทศนะคะแล้วก็คนต่างประเทศสื่อต่างๆก็ให้ความสนใจเพราะว่า เรื่องของลุงเนี่ย 7-8 เดือนแล้วไม่จบสักทีนะไม่จบสักทีหนึ่งเลยแล้วก็มีประเด็นเรื่องใหม่เรื่องใหม่แล้วมาแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นประเด็นของเรื่องของ <laughs> ชามาดิพีทมาแล้วนะคะ <laughs> เรื่องของชามาดิพีทก็กำลังจะเข้ามาแล้วเนาะนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสร้างพลังจักรวาลพลังกฎแห่งแรงดึงดูดเนาะนะคะสร้างพลังจักรวาลพลังกฎแรงดึงดูดใช่ค่ะใช่ค่ะอุ้ยสวัสดีพี่อากิตสวัสดีค่ะพี่อากิต Channel มาแล้วนะคะขอบคุณมากเลยนะคะพี่อากิตน่ารักมากนะคะพี่อากิตดีจากคุณแอนนะคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณพี่อากิตมากเลยนะคะที่ช่วยส่งโปรโมชั่นเกี่ยวกับเรื่องของชามาดิพีทรูทีนเซตนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องของแอนนาคนสวยนะคนน่ารักเนาะนะคะแล้วก็พี่บุญมารวย Channel หรือว่าน้องสาวมณีนะคะในช่องของพี่นางแคนาดาต้องขอบคุณพี่อากิตมากๆเลยนะคะที่ช่วยดัน นะคะขอบคุณมากเลยนะคะไม่รู้จะขอบคุณแบบไหนดีนะคะก็มาแล้วก็กราบขอบพระคุณจริงๆนะคะเหมือนกับพี่อากิจก็ได้ช่วยเหลือพวกเรานะคะได้ร่วมบุญทำบุญกับพวกเรานั่นเองนะคะเพราะว่าแต่ละคนต่างก็เขาเรียกว่ามีภาระนะคะ ก็เขาเรียกว่าลำบากนะคะก็ขอบคุณนะคะที่มีคนหนึ่งที่จิตใจดีงามที่เขายื่นมือมาช่วยเรานะคะเป็นเรื่องที่สร้างกุศลได้ยิ่งยิ่งใหญ่ที่สุดเลย ที่เขาตกทุกข์ได้ยากนะมันคือการสร้างกุศลที่เห็นตัวเป็นๆเลยนะคะยินดีจ้าขอบคุณมากค่ะพี่อากิจนะคะ พี่บุญมาบอกพี่บุญมาชามาดิพิษเขามี <laughs> นักกฎหมายดูแลค่ะไม่ต้องห่วงใช่ค่ะนะคะเพราะว่า ทางแอดมินก็ได้ยืนยันกับน้องแอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีอย.รับประกันมี หลายอย่างค่ะนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนสบายใจได้นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นผู้ขายผู้เป็นตัวแทนนะคะไม่ต้องห่วงนะคะไม่ต้องกลัวนะคะว่าเขาจะเล่นงานเรานะไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าชัดเจนมาดิพีทก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขาส่งขายทั่วโลกมีรางวัลมีอย.รับประกันนะคะ รับรองได้นะคะสวัสดีค่ะอยากให้ทุกคนมีรายได้กันช่วยอะไรได้ก็ช่วยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะจิตใจดีงามสิ่งนี้ก็ขอให้สิ่งดีๆก็เข้าไปที่ตัวของพี่อากิจด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุเช่นกันเนาะนะคะขอบคุณค่ะนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่อวตารบอกว่าดารายังต้องเงียบเพราะลุงป้าและทีมยูทูบเบอร์นะคะ พี่อากิจบอกว่าให้เขาเล่นเขาอาจจะโดนเองเอาที่เขาสบายใจเนาะไม่ต้องห่วงใช่ค่ะใครทำสิ่งใดไว้ก็จะได้รับสิ่งนั้นนะคะใครทำดีได้ดีใครทำชั่วได้ชั่วอันนี้เป็นเรื่องที่จริงอยู่แล้วนะคะพี่บุญมาบอกว่าวันนี้มีที่ปรึกษามาหาลุงค่ะ ดีค่ะพี่กิตบอกว่าดีไม่ดีเขาจะโดนกลับเองเนาะใช่ค่ะพี่นุ้ยไลฟ์แล้วนะตอนนี้พี่นุ้ยไลฟ์แล้วนะสวัสดีพี่บุญมาบอกว่าสวัสดีค่ะทั้ง10คนนะทั้ง10ท่านเลยขอบคุณมากเลยนะคะตอนนี้ ไลน์ของ คุณนุ้ยขึ้นไลฟ์แล้วดีจ้าดีจ้าคุณบุญมานะคะขอบคุณมากเลยนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเราเดี๋ยวน้องแอนจะตามไปนะคะพี่บุญมานะคะทุกคนก็ไปให้กำลังใจพี่นุ้ยนะพี่สาวคนสวยของน้องแอนด้วยนะคะก็อย่าลืมไปกดดันๆให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมช่องของพี่นางแคนาดาด้วยนะคะดันๆพี่นางให้ถึง 200,000 นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คลิปเขาเรียกว่าไลฟ์นี้น้องแอนก็มาแบบสั้นๆนะเดี๋ยวน้องแอนจะไปที่ช่องของพี่นุ้ยนะคะเพราะว่าที่ไลฟ์ขึ้นมาเนี่ยก็ขึ้นมาไลฟ์เพราะว่า รอพี่นุ้ยอยู่นะคะก็เขาเรียกว่าไลฟ์นี้มาแบบสั้นๆนะเดี๋ยวพวกเราไปที่ช่องของพี่นุ้ยกันเนาะนะคะดีจ้าคุณบุญมาพี่อวตารบอกว่าสวัสดีครับคุณบุญมา กิดิ่งกระดิ่งทำงานอีกแล้วสงสัยต้องนอนดึกใช่ค่ะนะคะน้องแอนก็จะรอพี่นุ้ยไลฟ์นะคะตลอดนะคะทุกคืนเลยนะคะเมื่อคืนก็นอนหลับคาโทรศัพท์พร้อมกับไลฟ์ของพี่นุ้ยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะน้องแอนจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะนะคะเดี๋ยวพี่บุญมาพี่อากิจพี่อวตารเดี๋ยวเราไปที่ช่องของพี่นุ้ยกันเนาะนะคะ นะคะวันนี้น้องแอนขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะมาแบบสั้นๆเพราะว่าวันนี้ไลฟ์โอ้ไลฟ์มาราธอนเลยนะคะเดี๋ยวน้องแอนขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องของพี่นุ้ยเนาะ